สัพพะวัาานสัพพตะมานุาวน์สัพพะ mm ังาาสัสปันติ parole, สบายดียพี่น้องสบายดีสบายดีกพอกับตูสิตปันสุกอีกแล้วพี่น้องเลยกะงานนางตูบีนงตบีสบายดีนองตูบีสบายดี คุณพรรยาชาวลี่พี่น้องเอ้ยเนาะให้สิไปใช้เมื่อนี่ถัดโผลไปถัดโผลไปสูตรลดน้ำลดไปสูตรคือว่าเขาสิไปอ่าถัดโผนเนาะพี่น้องเอ้ยว่าเขาสิเอารถเขานี่ไปไปสูตรบ่อยเมนไปสูตรไปสูตรให้ไปให้อันอยาพอนำมนให้เผื่อ่อสูตรลดสูตรร่างให้ขับขี่ปลอดภยัยอะไร เพิ่นอ่ามาคำมาคูนเนาะตัวจะซื้อมาเขาเนี่พทันไปสู่พระทัน,นพาพาขวัดนะนะพระทานรถพาขวัดไปสู่มีแต่ว่าเขาเห็ดฮับตอนฮับออกอยู่เพื่อนเขาเองเนาะมานี้เฮาสิไปว่าประเทศโพนนี่ก็เป็นประเทศที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ในประเทศลาวเขาเนาะในแคว้นสวรรค์ใแคว้นประเทศลาวเขาคนส่งคนไทยพันมาลายพี่น้องอพี่น้องทางฝั่งไทยจะมาลาย น้อตุ้บี้เอ้าน้อกตุ้กขำด้วยะน้องตุ้กขำเพิ่นบริไปพอเพิ่นไปแล้วเพิ่นไปผู้เดียวเพิ่นบ่อ่อเละเขาไปตกหลังเพิ่นมาหนิเนาะแต่เพิ่นก็ติดภารกิจเพิ่นอยู่บ้านเนาะมือหนิเนาะอาจไปอัปเดตเบิ่งอันเฮือนแม่น้องเต้าพี่น้องเลยโอเคจังไดรกะพักพี่น้องติดตามรับชมน้ำในเดือยเพื่องเดือยฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่พี่น้องเลยเนาะแล้วก็เบิ่งในบกขำโฆษณาให้แน่พี่น้องเลยคลิปนี้เนาะมือหนิกะ อาจจรยไม่ได้ไปทั้งใดพี่น้องอาจาะไปนี่แหละไปสูตรรถน้ำในรถนี่แหละพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องเลยเดยวสีให้เบิ่งภาพบรรยากาศทางบ้านของตุชิตออกไปในนึงเลยกระจังไปเจอกันยุประธาตโพนพ,พี่น้องเอ,อ้นเนาะซื้อมาอะชลีอรลีเป็นคนถือกล้องเลยนีน่ถอยรถรีวิวรถให้เบิ่งเลยพี่น้องเนาะรถตุชิตจะเป็นเกี่ยวออโตโ้บาสลีแมนเป็นเกียวออโต้ เดี๋ยวมาถอยก่อนนะครับเอาเพิ่นไปนะฮะให้อันอยับพอหรือว่ายัดทานเพิ่นเพิ่นหับให้หับให้เพิ่นสูตรให้หางเงินหักคำเนาะ รถอยู่เด้พี่น้องบงอันทางนะเห็นป่ะพี่น้องแบบว่าทางกับบ่อคอยอ่านั่นปันใดอันนี้ช่วงนั้นช่วงหน้าหน้าแรงเลยซื้อได้นี่คำว่าหน้าฝนนี่กะมีตะขีตมทุกคนนี่นั่นแหละห้างจักขี่รถแบบว่ามีแต่ร์ฉลาอยู่บ้านดูชิดมิเตอขี่แบบเป็นกระบะน้องพี่น้องน,องนองหรือว่าทำว่าเป็นพวกอารถ์ถขัดเป็น สูงๆพราะชุมเนื้อผมยังจะได้อยู่เป็นรถเก่งนี่บ่ได้ดอกเนาะปีเดียวเท่านั้นแหละตัวนี้ตัวเนาะอ่าปีเดียวมันี่ยแม่นช่วงล่างนี่กันนั่นแหละเนาะ <c oughs> งเจนโอฮ่ยินเสียงว่าอ่าเอิดเ้อนชัพี่น้องเนาะลูบเวียดเปิดเอิ้อนชัยกี่นี่จะประมาณนี้นี่แหละพี่น้องเห็นบอกถฮาก,ก็ขี่ออกไปโตออกไปกับชิฮอดบ้านพีนก่อนบ้านของอันยูทูบเบอร์คือการชื่อ ชื่อมันยังเ er อาน้องตัวนี้บ่าวคำสีบอกคำสีบ้านพีนอะไรพวกนี้นะเอ้อะไรเงะ้ยไอซสือเพิ่นเนาะเราก็ไปเจอบ้านเพิ่นก้อนแหลกหลังจากนั้นเขาก็เลี้ยวคัวลงไปทางปากซีแล้วก็จะไปทางปากซีเนาะโหดแจะประมาณนี้พี่น้องไปเจอกันยุ่วเฟลพี่น้องประแท้พูดพี่น้องหนอยเนาะเอ้าพี่น้องสบายดีเนาะโอเค นี out, <for> uh, ่หอเข้ามาน้องหอลหนนอนตัวบีเนาะหอดอ่าาตวัดพระธาตุดโฟนเนาะห้องจะเอาลุนห้องเข้าไปในได้ด้วยนี่เนาะอายุกระเป๋าเลย เขาแล้รได้นี่เนาะ,นะสาธุบุญหอดจอดถึงเลยเมือวนี้จะได้เอาลูกชายลีโวมาเจมิมเนาะน้องตุบิจอดทางไดิห่างห่มนะบอ หอมดีเนาะนี่อยากเขา้เขาขอบลายีีแล้วกลางไปแล้วอ๋อตอนนี้เอามากอะ วันโหลดกะมาแปบมันห่อนเนาะน้องตบีเนาะหาก็ต้องไลยวาอึ๊ปอ่าติดรถน้ำหน่อยหนึ่งติดโหลดไปโหเย็นลงก่อนโอเคเดี๋ยวใส่แว่นกันแดดก่อนเนาะป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสีลงก่อนแลจังสีเอาอ่ากล่องน้ำน้องตบี้ โอเคน้องตบี้หลายใช่ใส่พี่น้องเป็นด์ใส่น้องตบีอาเซอรเซิร์เซอรสบายดีสบายดีน้องตบีบุญฮอดจอดึงเลยน้องน้องตบีนะเจ้าบริษายบ่ถช่ใช่แล้วแม่อันนี้ซาลี่กับไป ไปหาเนี่ยพ่อเนาะน้องจะดีเนาะเดี๋ยวขโมดรถกันแบบนี้ไปเนาะยังบไงหยอดป้ายเลยไี่น้องเยยังบไงหยอดป้ายเลยจะมาเสริมเลยเนาะ เดี๋ยวบัดบัตมือใดได้ป้ายได้จังเชียวมามาเจอใหม่อีกเนาะน้องตบีเนาะป้ายรถปรถสิปรถนั่นน่ะเลขเก้าเจ็ดเกเจ็ดโมเมนต์เกมเนเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเออเก้าเก้จเอ่เดี๋ยวไปหาสลีก่อนเเดี๋ยวสลีันมาิ่นมาเอาคันหรือเอานั้นเนาะ

ห้าส mm ิบ hmm. ล <c oughs> <c oughs> <c oughs> ้านบอกเขากอาใส่อันี inhale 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 <throat> <c oughs> ้ดาขาาคหาเขากะาขาายห้าสิบนอนตังตบิ่ะฮีเนาะแมนชาลีสาลีคนไปชาวแพ้ก่อนไหม มีบ่อมีเสาไอ้แล้วก็ยกข้นหาบขัน้กไปบ่ป่ะต้องะบีเขาเสาเพ่บ่อเดี๋ยวมาเสาเพ่ก่อนพี่้องอดูนี่บ่เสาเพ่ สบายดีอันมีแพ้เศร้าป่อยู่นี่แพ้แพ้บ่มีเหรอพูดเศร้าอยู่ใส่เนาะถ้าไม่ยาวพูดๆเ้อะพูดบอกโอ้อยู่ในพูดเนาะนั่นแพ้อยู่ในพูด จะไปบอกชาลีก่อนอยู่และถ้าแพ้อยู่ในผู้เดียวไปเศร้าให้ก่อนเนอะอย่างปะ <c oughs> <ๆ>มีอยู่บอได้ถือมาเนาะอารีชาลีผนลืมกาให้ชาลีพันและเป็นคนจัดการพัรนผนลืมเด้น้องตบีโอ้ยอ่าว่ามึงเจ้าหนมาเจ็ดสิบบาทสิบบาทเนาะแมนตะปู่ปู่ไม่ยาพันอยู่ทั้งคุณแล้ว ไม่ใช่วันศินเลเด้ของตบีบวันศิลวันพระแมนท่านกคนหลายคนเนี่ยอาจจะมาทำบุญทำบุญหรือว่าขอพรเลยแมนแมนอาจจะนีพอดีุทธจังหวะอริมือนี้เนาะเพราะว่าถือวันศิลเลยก็เป็นแบบว่าอาจจะเป็นมือที่ว่าศักดิ์สิทธิ์คนหลายพี่น้องคนหลายคนหลายดเดี๋ยวแล้เวเขาเฮ็ดพิธีอัน เออนี่ยพิธีอันนี้ก่อนแล้วก่อนแหล่จังสีมามาขอพรอ,อีกคันรถแมนแมน,แมนอันนี้ผูกแขนรถเขาเลแล้วก่อนแบบเขาจังอ่ะมาเห็ดมามามาขอพรตำลังอ่ะตอนนี้มาฮอดเลยมาฮอดบอ,อ,อนเชราเศรษขอแพ้เลย่นอง สบายดีไหมน้าอันผาเทไหนซามีอยู่บ่อเลยนี่บ่ออ่อาจับก,กันก็บีก็มีอาบอ่พื้นเทไรไหมนด่นแต่ชิโมบ่อ,อาากกเอาสามพื้นเนาะก็มีอาสีขาวน้ำก็ได้เนาะสะอาด <laughs> ได้ตลูกจีโน่ได้อเด้นไปเด้อยๆโดยโดยขอบใจคือกันแม่ปะ่ะจัดไปชามพื้นป่สาสลี่บัตรอบรอบแรงนี่แห้งสีลายกว่านีน้ได้หรือเป่าเต๋อบีโยไม่เอาเขียงแล้วเนาะแม,ะแมะ่รอบแรงคนเน อาจเซหลายกว่านี้เนาะเพราะว่าอันนี้มันเที่ยงอาจจะเป็นมันแดดแน่ช่วงมันแดดแน่มันแดดเดียวมันแดดเลยกับคนอาจจะกินข้าวกินน้ำก่อนช่วงประมาณสิประมาณสี่ห้าโมงคำพูดเนาะประมาณสามโมงเลยเนาะสองสามโมงคนกำลังมาเนาะอ่าตู้คำพ่ามาหน่อยตุ้คำเนาะ เพิ่นมาก,ก่อนเลยดิเพิ่นหลักมาผูา้เดียวเพิ่นนี่เนาะเพิ่นหลักมาผู้เดียวมาขอพอรผู้เดียวเขามาตำบลังได้ปะเป็นยังก็เป็นยังว่ไปกอล์ฟรถอ,อ่ะอะซักซาลีอยู่ใส่หรืเอเปลเชิงมัเนาะว่าซาลีขึ้นทำพิธีอยู่พี่น้องเดี๋ยวไปเชิดซีขึ้นไปน้ำ

เดิมีชิดอยู่แล้วมาพิจารณงตัวเอจับเอาพวงมาลัรถได้โดยโดยสัพุทธานุภในสรพธรรมานุภรมในสรพสังฆานุภมในสรราตสวดจวันตเตต่นีไปนีติปกแตใช่ไปบอยข้ามาบ่อยของแกวขาดปลอดไม่จากพิจาณั้งปวงให้คำคุ้นให้ใหมันาไปนแมสุดารงุานไมุ่ดไมุ่นงนิสิไรเสดินสปสรังิ แล้วอันี้แล้เรียบร้อยธนาบานนี่ธนาแล้วเรียบร้อยปานนี้น้อะกรเบี่แล้วบ่แล้วแล้วนะไบเนาะไปเติบเนาะป่านนี้ได้น้อยจากไดนะขอใส่ถุงยางน้ำเพลินบ่พอกระตุกไงบ่จะได้อีกยังอันนี้เดีว่าพ่อตีหลดเอาก็ได้บ่พ่อตีหลดเอาเนาะเบสี่ถุงยาง คือมาจีนหาอ้เลยกินลงมอเด็กมากนี่ไทยเป็นโลกไทยตอนจเจ้านนี่อ่ะนึ่วเลขยังนี้เลขกต้องเลขเล็กย่งอันนี้เนาะบงมึงดูนี่พี่องเอาแปได้แปเอาเด้อพื่องเอาเคยบอกึ้นมาแเท่นี้เอางวดนี่งวดนี่เนาะมือมือวันที่ชิบหกนี่เนาะ เล็กเล็กใครนี่กันมาขีดถอดให้อือไปใช่ไปมึงก็บอบังบึงสิมัดให้มัดส่นมัดก่อน อย่าออกมาก,ก่อนจ้างวออไว้เลยแล้วออกมากเอาหกเลยเอาผัดอยากได้เห็นนั่นเอาใบอยากได้เป็นใบอยากได้เป็นโทรศัพท์ได้เลยอาเป็นเลือกแล้วคอยมาจักต้มเลือดอาเป็นเลือด <c oughs> หูใบอะไรย่าเกี่ยวหอูใบกเอาเด้อันนี้ไ้ก่อนเดี๋ยวหอยอนี้ไ้ก่อนเนาะน้องกระบี่เนาะ ขนมเจ้าเป็นเตวานี่ประจักษ์อันนี้เปล่าโดยโย่ค่อยลืมไปได้อเตวายูุ่นมฮะเตว่าเขายังชิเข่าในอยู่ได้บัดนี้ไปขอพรไปขอพรบัดนี้เดี๋ยวก่อนสิไปขอพร กดเบาแห้งอี่พี่น้องเลยไอนดียอก้อนบาทหนึ่งย้ายรถก้อนบ่อเอาย้ายรถออกไปจอดนอกบ่ออืออะเดี๋ยจุก้องก็จอดเนาะแม่เดี๋ยวให้สิจุดไว้ก่อนเอารถออกไปจอดอยู่นอกก่อนเคพี่น้องหลังจากที่ว่าเฮาสูบรถเร่ลอยใส่ซาลี่อยู่ใส่นังตบิ่เราบางอยู่ทางใต้ใส่ก็ขายแบบเป็น หลายทานอยูอ่แล้วเมียบุเห็นแล้วบาดนี่พี่นอ้องเมียเสียเออพูพู <c oughs> คิดว่าเมียเสียพู <c oughs> นั่งอยู่พูอ่านก็มีถ่ายแล้วหรือบอ่โดยฮะคอยชิถ่ายต่ออืมม,อม,มาจับบ่แมนอมาพาเพอขอบใจนะกูบี้ ไปซาวบอะมามี่จะไปเซนมาเซนนึลองเซนก็นเลยเแหละ,ละก,ะกนันเลยนะสิบีบไปยับบ้าก็ขบนนับา อันนี้ขอมายังไงมาบะบบอันนี้คันแก่จ้าดิอื้แต่ตัวจะบะใหม่ได้คันบะตัวใหม่อันนี้กับลังคอยอืเจ้าแก่ตัวแก่คือคือชิดเคยบะไว้ว่าอยากได้รถโดยตอนนี้ไปในปีหนึ่งอันนี้ยังมโหดปีครับหกเดือนหนึ่งที่ว่าบะไว้หกเจ็ดเดือน ก็ได้รลดพดเนาะแล้วต้องมาแก้บันเนาะมาแก้แก้อะไสิบ้าต่ออีก,ออกบ้าให้ได้ยอดวิวหลายๆเลย,ลยลก็มีวิดตามเพิ่มขึ้นก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนะในชีวิตแต่ก็ขอให้เอฟซของทุชิิ่ทุกคนกะต้องมีสุขภาพแ,แข็งแรงมีความสุขหลายๆเลอพี่น้องเด้อ คือเป็นไรบอนั en, ่งตูบีบอเล็บอย่างเมื่อขอพรนล่ะขอพรบ่ะแค่ว่าขันว่าเขาบ้าอย่างไงเขาต้องต้องได้มาแก้เลยพี่น้องขันว่าแลาวเราได้ชมอย่างเขาบ้าไอเรป มาเห็ดดีๆแบงกันะปกแก แกบะแดีวก็จะไปขอพรบ้านนี่ยแกบะบะไว้แต่ก็จะไปขอพรน,นะก็จบมือในมือนี้เนาะเมื่อเจ้าหนาที่เลยนะตบ <S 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 สสิสี่นาทีบอกแต่ะจะประมาณนี้แหละเนาะเดี๋ยวบัตรบัตรสีเมื่อหรือสีจบคลิปอยู่รถจะบอกค้อมูลซึ่งเนพี่น้องฟังเพราเราก็จะไปเห็ุภารกิจเราก่อนไปแก้บะแก้บุญก่อนมาเนี่เนาะพี่น้องเนาะ,นนะ,นนะ เจอ,อกันบัตรที่เมื่อเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้ออาจจะประมาณนี้เนาะโดยโอเคพี่น้องเลยสบายดีพี่น้องสบายดีอีกแค่นึงสบายดีลุงป้าพี่น้องเนี่ยสลีสน้องตับสบายดีเด้อเป็นอะไรกินข่าวอิ่มแลวบ่แน่นอิ่มแล้วก็เมื่อยวันนี้เนาะอิ่มบุญเพิ่มพี่น้องอิ่มบุญอินใจก็เลยแต่ว่าก็เลยบริไทยให้เบิ่งเนาะตอนเรากินเข่าเนาะ คือว่าทําพิธีหให้หลวงพ่อเนาะเิ่นขึ้นมานั่งรถขึ้นขึ้นมาอาหลวงพ่อขึนขึนมาทําพิธีให้ใหเิ่นมาทดาคูณเนาะเิ่นทดน้ำม้์ให้พี่น้องเลยก็เลี้ยวเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยก็เข้าไปขอพรเลยก็มากินข้าวก็โจบคคิบป,ป่านพี่น้องอวอมมุชึกาดีใจพี่น้องเนาะดีใจ ใจก็มี <ลง S 2> ความชุกลงใจที่ได้มาลง,ลงใจก็คือว่าอ่าเป็นเป็นบอลเห็ดเฮาอ่ายึดเหเนี่ยวจิตใจเฮาเนาะอันสถานที่แห่งนี้คัะพี่น้องเอยเนะาะถ้าเอฟซีพลายอยากมากก็มาได้เลยพี่น้องเดี๋ยวจะศิษ์จะแนะนำมาพี่น้องนะสถานที่เป็นอยู่เป็น,ปนอยู่บอลนอาเมืองสรีพุทองแข่งสวรรค์นนเขตเฮานี่แหละพี่น้องติดกับอ่าตรงข่าวกับมุกดาหานแต่ก็ขี่รถออกมากับประมาณอ่าหาหาหกสิบกิโลนี่แหละพี่น้องเอเน้องบอกไกลดอก พี่น้องชาวไทยเอากลับมาไล่พี่น้องเลยอ่าโอเคประมาณนี้พี่น้องเนาะสําหรับคลิปนี้เมื่อนี้ทุสิตกะบม่ได้ไปใส่พี่น้องเยนะ้ยเนาะพอกพรมาทําบุญกะขอให้ทุกคนทุกทานได้บุญน้กากันเดอ้อพี่น้องเนาะบุญรักษาพระคุ้มครองเทวดาปกปักรักษาพี่น้องเลยชุดท้านี้กะที่ได้ขอกาวคําว่าสบายดีพี่น้องสบายสบายดียดยดนี่บนบนนั่งกินข้าวพี่น้องนี่น,นี่เห็นปะ กินกระปุ่นเพงี้ย